สวัสดีครับใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่นะฮะวันนี้ผมมาอัปเดตสต็อกรถยนต์ 7 ที่นั่งนะครับอย่าง Toyota Fortuner ให้ได้ชมกันอีกหนึ่งรอบนะครับเผื่อว่าใครกำลังหาเอาไว้ใช้งานในช่วงปีใหม่นะครับขับกลับบ้านขับเที่ยวปีใหม่นะครับหรือว่าซื้อใช้งานในครอบครัวของเรานะครับ Toyota Fortuner ก็เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับและตอนนี้มีการปรับราคาลงหลายต่อหลายคันเลยนะครับราคาจับต้องได้มากขึ้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับทั้งหมด 5 คันนี้นะครับคัดมาแล้วเฉพาะเกรด A เกรดพรีเมียมนะครับสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาได้นะครับสามารถเช็คประวัติของตัวรถย้อนหลังได้เลยนะครับรับประกันสวยเดิมไมล์แท้แน่นอน 100% เลยนะครับไม่เสียเวลานะฮะผมจะพาไล่ชมนะครับรอบคันเลยแต่ละคันนะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับให้ลูกค้าตัดสินใจได้เลยนะครับหากถูกใจชอบใจนะครับก็จับจองกันได้นะครับหากไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะครับดูเป็นทางเลือกก็ยังได้นะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันสักหน่อยนะครับผมจะพาลุยกันแบบเนื้อๆเลยวันนี้น้ำไม่ต้องนะฮะว่าแล้วเราก็มาลุยกันเลยกับคันแรกของเรานะฮะคันนี้เลยนะครับใกล้มือดีนะครับกับ Toyota Fortuner นะครับตัวนี้เป็นรุ่น 2.4 ตัว V นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อตัวนี้โฉมปี 2018 นะครับเป็นตัว Minor Change เรียบร้อยนะฮะซึ่ง Fortuner ในโฉมปี 18 เนี่ย Toyota เนี่ยเขาได้มีการอัปเกรดออปชันเพิ่มเติมเข้ามานะครับอย่างแรกก็คือไฟตัดหมอกตัวนี้เนี่ยปี 18 ขึ้นไปเนี่ยเป็นคู่หน้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะครับในโฉมนี้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับตัวนี้มาครบถ้วนเลยแล้วก็ฝาท้าย Gen 2 นะครับขึ้นลงได้ smooth และเงียบขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับตัวนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 108,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับไมล์แท้ๆมาเดิมๆเลยนะ 108,000 โลกับราคาค่าตัวจากเดิมคันนี้ขายอยู่ 959,000 นะครับตอนนี้ปรับลงมาเหลือเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้ราคาจับต้องได้เลยนะครับผมว่าแล้วมาดูกันว่าตัวนี้สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มด้านหน้าเลยนะคันนี้นะฮะกระจังหน้าโครเมียมใสๆ clean ๆนะครับไม่มีแตกหักไม่มีริ้วรอยนะฮะไฟหน้า bi-beam LED projector นะครับสภาพสมบูรณ์ครับโคมใสๆเลย clean ๆแบบนี้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับสภาพเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับตัวคิ้วต่างๆนี่บอกเลยว่ามา clean ใสๆนะครับตัวรถจะเป็นสีบรอนซ์เงิน silver metallic นะครับก็สีนี้ก็ขึ้นชื่อเลยในเรื่องของการดูแลรักษาที่ค่อนข้างง่ายนะฮะใครที่ใช้งานแล้วไม่ค่อยมีเวลาเช็ดไม่ค่อยมีเวลาล้างนะครับไม่ค่อยมีเวลาจะมาล้างบ่อยๆอะไรเงี้ยสีบรอนซ์เงินก็ดูแลง่ายตัวนี้มาพร้อมล้อแม็กขอบ 18 นิ้วด้วยนะครับสภาพสมบูรณ์ทั้ง 4 ล้อนะครับไม่มีรอยขีดข่วนรอยปีนแน่นอนตัวนี้ดิสเบรก4ล้อเลยนะครับล้อแม็กเป็นสี two-tone ตัดเงานะครับตัวนี้สภาพสมบูรณ์เลยนะครับบันไดข้างเดิมโรงงานหมดนะครับเหลี่ยมมุมต่างๆเหลี่ยมคิ้วต่างๆของเขานะครับเดิมหมดคันนี้สีเดิมสีเต็มนะครับไม่เคยสาดไม่เคยย้อมนะส่วนด้านข้างนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับคันนี้ติดฟิล์มมาให้เสร็จสรรพ 60% รอบคันนะครับเบ้ามือจับรุ่นนี้ก็เป็น smart keyless นะครับโครเมียมทั้ง 4 บานเลยคิ้วประตูโครเมียมรอบคันเลยนะครับคันนี้ภายในนะครับเปิดมาเลย นี่นะครับแผงประตูดูก่อนเลยนะครับเห็นไหมฮะตัวนี้เป็นพุ่มหนังนะครับพักแขน สภาพก็ไม่มีฉีกขาดครับตะเข็บคมๆนะครับกระจกออโต้ทุกบานนะครับสมบูรณ์เลย push start มาครบนะครับนี่เลขไมล์นะครับ 108,790 โลนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมเลยพวงมาลัย multifunction cruise control มีครบครับ รุ่นนี้หน้าจอกล้องหลัง Navigator นะครับ สภาพสมบูรณ์จอไม่แตกนะครับ touch screen ได้ปกติเลยนะฮะแอร์ออโต้มาเสร็จสรรพหมดแล้วครับ เกียร์ออโต้รุ่นนี้เป็นขั้นบันไดนะครับ ปรับเป็นเกียร์ manual ก็ได้นะครับ ปรับที่ตรงพวงมาลัยก็ได้ เพราะว่ามี paddle shift มาให้นะฮะ drive mode นะฮะตัวนี้มีมาครบครับแล้วก็สภาพเบาะดูเลยนี่ clean clean เลยนะครับเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับตะเข็บคมๆครับเบาะฟูๆตึงๆ อาจจะมีรอยยับรอยย่นบ้างครับตรงฝั่งคนขับเล็กน้อยตรงนี้ที่เหลือก็โอเคหมดนะฮะดูสภาพเลยนี่เห็นไหมฮะมียับย่นเล็กน้อยนะครับเฉพาะฝั่งคนขับนะ โดยรวมคันนี้ภายในอยู่ที่ประมาณ 90-95% ได้เลยนะครับราคา 899 เท่านั้น ดูข้างหลังกันต่อด้วยนะครับนี่ นะครับ สภาพสวยเลยเบาะนะครับใหม่ๆนะฮะค่อนข้างจะตึงจะฟูนะคันนี้สภาพได้นะภายในค่อนข้างจะสวยงาม ด้านหลังนะครับไฟท้ายเดิมๆนะครับ clean นะไม่มีแตกหักไม่มีริ้วรอยโลโก้ Fortuner ครบถ้วนนะครับเป็นโครเมียมหมดนะฮะเดี๋ยวดูฝาท้ายกันหน่อยนะครับในคันนี้ ตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะเป็นตัว Gen 2นะครับจะขึ้นลงได้เงียบขึ้น smooth ยิ่งขึ้นนะครับนี่ ระบบกันหนีบตัวนี้ฝาท้ายมีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในตัวของตัวกระจกทั้ง4บานก็มีระบบกันหนีบให้ครบ ด้านหลังอันนี้นะครับพรมของตัวรถเนี่ยนะฮะเดิมๆโรงงานก็ดูสภาพเลยนะครับไม่มีฉีกขาดนะไม่มียุ่ยเลยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับสภาพสมบูรณ์มากคันนี้นะฮะตัวใต้เบาะนะครับที่เอาขึ้นไว้โชว์ก็ดูเลยนะฮะริ้วรอยแทบไม่เจอนะสภาพค่อนข้างได้เลยแอร์3แถวก็เย็นเจี๊ยบทั้งคันหลังคาเดิมๆทั้งสิ้นนะฮะฝาท้ายเดิมหมดเลยนะครับไม่ถอดแกะงัดแงะนะครับ นี่คันนี้นะครับผ่านไปแล้วกับคันแรกนะครับ Fortuner 2.4V ขับ2นะครับตัวนี้โฉมปี 18 Minor Change ไมล์ 108,000 โลนะครับราคาตั้งขายจาก 959 ลดมาเหลือเพียงแค่ 899 เท่านั้นใครสนใจ Fortuner คันนี้นะครับยังว่างอยู่นะครับจับจองกันได้นะครับอย่ารอช้าเลยคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับออกทุกอาชีพด้วยนะ คันต่อมานะครับตัวนี้มากันที่ตัวสีน้ำตาล limited หายากกันบ้างนะครับกับ Toyota Fortuner นะครับรุ่น 2.8 Sigma 4 นะหรือว่า 2.8 4 Wheel นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นสีน้ำตาล limited นะครับซึ่งสีนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าอยากจะได้ก็ได้นะครับ Toyota เขาผลิตแค่ตามออเดอร์นะตอนป้ายแดงอ่ะทำให้ตอนนี้ในตลาดมือ 2 สีเนี้ยค่อนข้างจะหายากนะครับยิ่งสภาพเกรด A เนี่ยหายากเลยนะฮะตัวนี้เป็นตัวโฉมแรกเลยนะครับ Fortuner ปี 15.16 นะครับผลิตเมื่อเดือนธันวาคมปี 15 แล้ววางขายเดือนมกราคมปี 16 นะครับคันนี้นะฮะสภาพเดิมๆสีเดิมโรงงานสีเต็มทั้งหมดนะครับคันนี้ราคาดีด้วยครับจากเดิมขายอยู่ 949,000 นะครับปรับลงมาเหลือเพียงแค่ 889,000 นะครับ 889,000 บาทเท่านั้นก็ได้ Toyota Fortuner 2.8 Sigma 4 หรือว่า 2.8 4 Wheel ไปขับแล้วมาดูของกันนะครับตัวนี้นี่นะฮะสภาพสวยไม่แพ้คันแรกเลยนะไฟหน้าเดิมๆนะครับ clean ๆหมดนะครับไฟตัดหมอกแท้เดิมโรงงานมาครบครับกระจังหน้าเช่นเดิมครับใสๆ clean ๆนะฮะช่องลมต่างๆไม่มีแตกหักนะครับสภาพสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับส่วนตัวรถจะเป็นโทนสีน้ำตาลนะฮะน้ำตาลออกเป็นฉลิกด้วยนะครับมีความเป็นประกายออกแดดเนี่ยโอ้โหอย่างสว่างอย่างสวยเลยกลางคืนดูเป็นสีดำแต่กลางวันดูเป็นสีน้ำตาลเท่ดีนะเท่ดีใครชอบสีนี้เป็นทุนเดินอยู่แล้วเนี่ยนะต้องจัดแล้วนะคันนี้นะครับคันนี้เลขไมล์ก็ไม่เยอะนะครับ 120,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมไมล์ก็บอกว่าอยู่ในค่ามาตรฐานเลยนะครับ ล้อแม็กนะฮะเช่นเดิมเลยนะฮะแท้เดิมโรงงานนะครับทั้ง 4 ล้อไม่มีรอยขีดข่วนรอยปีนฟุตบาทรอยถูมาแน่นอนนะครับในโฉมปี 15 กับ 16.16 เนี่ยนะครับโทษที 15.16 เนี่ยยังเป็นหน้าดิสหลังดำอยู่นะกับ Fortuner จะต่างกับตัวปี 18 ขึ้นไปนะครับแต่ว่าสภาพคันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วครับคงเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะเหลี่ยมมุมคิ้วเดิมหมดเลยนะครับกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าออโต้หมดแล้วนะฮะกันสาดคันนี้มีให้นะครับติดฟิล์มให้เสร็จสรรพนะฮะคันนี้ฟิล์มอยู่ที่ 60% รอบคันนะครับสภาพมาดูข้างในกันต่อเลย นะฮะเปิดมาครับในรุ่น 2.8 4 wheel เนี่ยนะฮะเขาจะเป็นเบาะภายในโทนสีเบจนะครับออกสีน้ำตาลอ่อนมากกว่าไม่เชิงเบจเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะ push start อะไรมาครบเลขไมล์ 123,000 โลนะครับคันนี้แล้วก็พวงมาลัย multifunction cruise control มาครบแล้วก็ในรุ่น 2.8 4 wheel จะมีpaddle shift ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ หน้าจอนะครับมาพร้อม Navigator ครับเช่นเดิมเลยจอสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีริ้วรอยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนไม่แตกหักนะครับสภาพสมบูรณ์นะฮะตัวนี้มาพร้อมกล้องมองหลังนะครับและแผนที่นำทางมาให้ครบเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลย Air Auto นะฮะตัวนี้มาครบแล้วก็ระบบ 4 wheel drive ในตัวนี้เป็นระบบบิดแล้วนะครับใช้บิดใช้เลือกเอาเลยนะครับจะขับ 2 ขับ 4 ก็ปรับโหมดได้นะครับ นี่ฮะเกียร์ออโต้ครับแบบขั้นบันไดครับปรับเป็นเกียร์ manual ก็ได้นะครับปรับที่พวงมาลัยก็ได้เช่นเดิมแล้วก็Drive Mode นะครับ Eco Mode Power Mode มาครบทีนี้ดูสภาพเบาะคันนี้นะครับลูกค้าเห็นนะฮะค่อนข้างจะกริบเลยนะครับเนี่ยดูหัวเบาะต่างๆนะครับรอยตะเข็บรอยเดินด้ายต่างๆยังเดิมหมดนะครับคันนี้รอยยับรอยย่นแทบไม่มีนะภายในคันนี้ผมให้ 95% เต็มๆนะครับดูเลยนะฮะเนี่ยครับรอยยับรอยย่นตรงนี้แทบไม่มีนะปกติถ้ามีก็เรื่องปกติเนาะมือ2แต่ว่าคันนี้ต้องบอกว่าไม่มีเลยนะครับค่อนข้างจะรักษาดีนะครับเจ้าของเก่าต้องชื่นชมนะครับนี่หลังคา ไม่มีคราบจานไม่มีอักขระแน่นอนใสๆ clean ๆอย่างนี้เลยนะครับหน้า 2.8 4 wheel ข้างในจะดูสว่างนะสวยนะครับ ด้านหลังนะฮะดูเลยนี่แผงประตูนะครับสมบูรณ์ทั้งหมดนะผมจะพยายามแพนดูให้ครบนะฮะ นี่คือสภาพเบาะหลังครับเบาะแถว2นะฮะดูเลย นะครับไม่มีฉีกขาดนะครับริ้วรอยแทบไม่เจอเลยนะตะเข็บเดิมๆนะครับเบาะเดิมๆหลังคานะครับสวยๆเลยเช่นเดิมนะครับตัวนี้แอร์3แถวเหมือนกันนะฮะแล้วก็แอร์นี้ก็ปรับเป็นเกียร์แมนโทษทีฮะแอร์นี้ก็ปรับแยกเองได้กับคนนั่งหน้านะครับบางคนร้อนบางคนหนาวนะครับนั่งหน้านั่งหลังก็ปรับแยกกันไปเลย ด้านท้ายนะครับสภาพก็เช่นเดิมครับสมบูรณ์เลยนะครับไฟท้ายเดิมๆนะฮะไม่มีแตกหักนะครับ โลโก้ Fortuner ครบถ้วนนะครับโครเมียมเงาๆแบบนี้นะครับแล้วก็ในเกรดรุ่นนะครับ 2.8 มีให้ครบนะครับแล้วก็ Sigma 4 อยู่ฝั่งขวาตัวรถนะครับโลโก้เดิมๆโรงงานเลยนะครับทีนี้ฝาท้ายคันนี้มาดูกันหน่อยนะครับเป็นยังไง เปิดขึ้นมานะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะตัวนี้นะฮะนะครับสภาพก็โอเคเลยนะครับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับนี่คือมุมกว้างของห้องโดยสารด้านหลังนะครับเบาะโทนสีนี้ก็ดูสว่างตานะครับดูมีความหรูหราในตัวนะครับ ด้านในนะฮะขึ้นมาแอร์3แถวสภาพสมบูรณ์เลยหลังคา clean หมดด้านล่างนะฮะลงมาครับนี่เห็นไหมตัวพรมติดรถมาเนี่ยเป็นพรมโรงงานนะอันนี้เนี่ยสภาพสมบูรณ์เลยนะฮะไม่มีฉีกขาดนะครับดูเลยนะครับได้สภาพอย่างนี้เลย นะครับ ใครได้คันนี้ไปค่อนข้างจะโอ้โหค่อนข้างจะคุ้มราคากำไรเลยแหละนะครับราคาไม่ถึง 900,000 ได้ 2.8 4 wheel ไปขับแถมได้7ที่นั่งด้วยนะครับกริบๆเลยนะฮะ นี่ครับดูเลยนะครับเหลี่ยมมุมต่างๆของเขาเดิมหมดนะฮะอันนี้สีเดิมโรงงานนะครับผมพยายามแพนให้เห็นตัวความเป็นน้ำตาลของเขานะครับ คันนี้นะครับ 2.8 Sigma 4 นะครับ 2.8 4 wheel ปี 15.16 คันนี้ราคาเพียงแค่ 889,000 เท่านั้นนะครับผมเช่นเดิมครับคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับหรือว่าใครต้องการวางดาวน์หรือจัดสดก็จัดแจงแจ้งกันเข้ามาได้นะครับ คันนี้ผ่านไปแล้วมาที่ตัว Fortuner รุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นอย่าง Fortuner หน้าแชมป์กันบ้างนะครับตัวนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับคันนี้ไม่ธรรมดาด้วยนะครับเป็นเครื่อง 3,000 ขับ 4 อีกแล้วนะฮะเป็น Fortuner 3.0 V 4 Wheel นะครับตัวหน้าแชมป์นะฮะในโฉมปี 2012 ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 กว่าโลนะครับกับค่าตัวเนี่ยเพียงแค่ 639,000 บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 12,000 เองครับพี่ชายได้ Fortuner หน้าแชมป์2. โทษทีครับ 3.0 4 Wheel ไปขับคันนี้มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินนะสียอดนิยมกับ Fortuner โฉมนี้เลยนะครับมาดูกันว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงบ้างนะเริ่มด้านหน้าเลยเช่นเดิมนะครับไฟหน้าเช่นเดิมฮะใสๆ clean ๆนะครับไฟหน้าเดิมโรงงานไฟตัดหมอกแท้เดิมโรงงานทั้งสิ้นกระจังหน้าโครเมียม3ชั้นแบบนี้นะครับคิ้วคมๆเงาๆนะฮะกระจกมุมอับคันนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาไม่ติดมาจากโรงงานนะต้องให้เซลล์ตอนป้ายแดงเนี่ยเขาแถมให้ไม่ก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับอันนี้ติดมาให้เรียบร้อยนะครับซุ้มล้อเดิมๆหมดเลยนะครับตัวนี้ไม่ใช่ตัว TRD นะเจ้าของเก่าเขาแปะติ๊กเกอร์ TRD มาให้เฉยนะครับตัวรถเป็น 3.0 V 4 Wheel นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับด้านข้างนะฮะซุ้มล้อต่างๆนะครับรอยต่อนะครับตัวถังตัวบอดี้กับตัวกันชนหน้าก็แนบสนิทชิดเชื้อกันดีนะครับคิ้วซุ้มล้อนะครับอยู่ clean ไม่มีอ้านะฮะ ล้อแม็กนะครับตัวนี้แท้เดิมโรงงานเช่นเดิมเลยเป็นโทนออกสีเงินเงินนะครับแม็กตัวนี้จะขอบอยู่ที่10โทษทีนะฮะผมไม่ได้ดูเอาไว้ขอบ17นะฮะแหมจะลังเลขอบ18ไม่ใช่นะครับเป็นขอบ17นิ้วนะครับตัวนี้เป็นหน้าดิสหลังดำนะครับในโฉมนี้นะฮะด้านหลังนะครับเนี่ยดูเลย มาด้านข้างนะครับโลโก้ของตัว TD นี่ไม่มันซื้อว่าติดเฉยๆเท่ๆเฉยๆนะครับนี่ดูด้านหลังนะครับตัวนี้จะเป็นดัมเบรกนะครับให้ดูอีกทีหนึ่งก่อนชัดๆเดี๋ยวลูกค้าจะสงสัยนะ นะครับขึ้นมานิดนึงนะครับนี่รุ่นนี้จะมีตัวโลโก้ cruise control ด้วยนะครับในโฉมนี้ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับโลโก้ Fortuner โครเมียมมาครบหมด นะครับภายในนะครับ ตัวนี้เป็นโทนสีเบจแท้ๆเลยนี่สีเบจต้องอย่างนี้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าตัวนี้มาให้ครบหมดนะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับตัวนี้มีมาให้แล้วแล้วก็มี cruise control ด้วยนะครับผมมี cruise control ด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวหน้าปัดเรือนไมล์อ้าวไม่ได้เอากุญแจมานะครับไม่ได้เอากุญแจมาคันนี้มาอยู่ที่ 160,000 กว่าโลครับดูใบสคบก็ได้นะครับ 161,860 โลนะครับนี่คือไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะครับเป็นตัว 3.0 V 4 Wheel นะครับราคา 639 นะคันนี้นะครับปี 12 ในเล่มเนี่ยถ้าเกิดเป็นโทนสีเนี้ยขนส่งเขาจะระบุเป็นเทาหมดเลยนะแต่จริงๆรถมันเป็นสีเงินนะครับ นี่ฮะ คอนโซลกลางนะครับ หน้าจอกล้องหลัง Navigator มาให้ครบหมดแล้วนะครับ แอร์ออโต้มาเสร็จสรรพหมดเลยนะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ เป็นขั้นบันไดนะ แล้วก็ตัวเกียร์ four ในโฉมหน้าแชมป์เนี่ยยังไม่ใช่เป็นตัวบิดตัวหมุนเหมือนคันเมื่อกี้เนาะ ก่อนหน้านี้เขาจะเป็นแบบเป็นคันโยกอย่างนี้เลยนะครับ เป็นแบบ manual นะครับ ตัวเนื้อเบาะมาดูกันต่อเลยนะครับ นี่รอยยับรอยย่นนี่มันไม่ได้มาจากการใช้งานนะครับ มันเป็นเหมือนว่าเป็นดีไซน์ของเขานะเป็นเบาะที่เขาออกแบบตั้งใจให้เป็นอย่างนี้นะครับดูยับยับย่นอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่นะมันเป็นริ้วที่เขาตั้งใจทำออกมาเพื่อเป็นลวดลายของตัวเบาะนะฮะดูสภาพเบาะเลยนี่เห็นไหมครับ แบบนี้เลยตะเข็บคมๆเลยนะครับ ไม่ยับไม่ย่นเลยสมบูรณ์มากเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ อันนี้สภาพโอเคเลยนะ ภายใน 95% นะครับคันนี้ให้เลย ด้านหลังนะครับ แผงประตูดูเลยนะครับ คิ้วต่างๆ ไม่มีแตกหักไม่มีฉีกขาด นะฮะแผงประตูสวยๆงามๆนะครับ ได้สภาพแบบนี้เลย clean clean นะครับ ถูกใจใครหลายคนแน่นอนนะครับ หลังคาลืมพาดูนี่ดูเลยนะครับแอร์สามแถวเช่นเดิมนะครับ หลังคาไม่มีคราบยางไม่มีอักขระนะ ไม่ฉีกขาดไม่ยุ่ยนะฮะด้านหลังกันมาต่อนะฮะนี่ไฟท้ายนะครับ ใสๆ clean clean ครับผมเกรดรุ่นตัว V นะครับ ในโฉมนี้มี VSC เรียบร้อยนะฮะ VSC ก็คือระบบช่วยทรงตัวขณะเข้าโค้งนั่นเองนะครับ เป็นระบบช่วยทรงตัวของตัวรถนะฮะ3.0 D4D นะครับ VN Turbo คือเครื่องยนต์นะครับ Full Time 4 Wheel ตัวนี้เป็นขับ 4 แบบ Full Time นะครับทุกคน ฝาท้ายในโฉมหน้าแชมป์ยังเป็นธรรมดานะ ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ภายในดูสภาพเลย นี่เบาะอาจจะมีร่องรอยเล็กน้อยนะฮะตามการใช้งาน แต่ว่าโดยรวมโอเคเลยนะครับ อย่างนี้ไม่อาจจะเรียกเป็นตำหนิได้เลยนะ เล็กน้อยจริงๆเนี่ยแค่ตรงนี้เองเนี่ย นะฮะกระจึงหนึ่งนะครับ ที่เหลือโอเคหมดนะครับ หลังคาก็สวยๆใสๆแล้วก็พรมก็ยังโหสภาพยังดีอยู่เลยนะครับ นี่รถ 11 ปีแล้วนะคันนี้นะครับ ดูสภาพสิฮะ เจ้าของเก่าดูแลดีนะครับ อยากให้เจ้าของใหม่ได้ไปแล้วก็ดูแลดีๆด้วยนะครับ เพราะว่ารถสวยจริงๆนะครับ ใช้ยาวๆนะ รถยิ่งแบรนด์โตโยต้าเนี่ยนะครับ ดูแลของเหลวให้ดีนะครับ เปลี่ยนให้ตรงระยะนะครับ รักษาสภาพเครื่องยนต์ให้ดีเนี่ยโอ้โห วิ่งได้1ล้านกิโลอ่ะโตโยต้าเขาบอกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเขามั่นใจว่าเครื่องเขาทนจริงๆ บวกกับ body วัสดุต่างๆของแบรนด์โตโยต้านี่ก็ไม่ได้กองแกงนะครับ ไว้ใจได้เลย นะฮะทำให้ Toyota Fortuner เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรถนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นโฉมไหนเนี่ย ตัวหน้ายักษ์หน้าแชมป์หน้าใหม่หน้าเก่า ก็ ครองตลาดรถเจ็ดที่นั่งมาตลอดนะครับ แล้วราคาอนาคตไม่ตกด้วยนะครับผม นะครับ ดูสภาพเลยเนี่ยแผงประตูอะไรต่างๆนะ ใครที่เป็นสาย Fortuner หน้าแชมป์นะครับ ผมว่าคันนี้น่าจะโดนใจ ยิ่งใครก็ตามที่หารถที่เป็นสไตล์แบบออฟโรดอย่างเงี้ยนะครับสองเครื่องแบบขับเคลื่อน 2 ได้ขับเคลื่อน 4 ได้เนี่ยก็เนี่ยครับ Fortuner น่าจะตอบโจทย์เลยกับคันนี้นะฮะ แต่ว่าคันนี้เป็นตัว full time นะ จะต่างกับตัวคันนี้ คันนี้จะเป็นปรับเป็นขับ 2 ขับ 4 ได้ อันนี้จะเป็นขับ 4 แบบ full time นะครับ ก็จะมีให้เลือกก็จะเป็นขับแบบ low 4 หรือว่าเป็น ขับโฟปกติอะไรเงี้ยก็ให้เลือกใช้งานตามสถานการณ์ตามพื้นที่ถนนในการใช้งานนะครับ คันนี้นะครับผ่านไปแล้วในอีกหนึ่งคันกับตัว 3.0 4 wheel นะครับเป็นตัวหน้าแชมป์ปี 2010 ปี 2012 นะครับไมล์160,000คันนี้ราคาดีๆเลยเพียงแค่ 639,000 บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 12,000นะคันนี้นะครับฝากไปด้วย เดินทางมาถึงคันต่อมานะครับคันนี้กลับมาที่สีเงินอีกแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวปี 2018 ตัว Minor Change เช่นเดียวกันนะครับกับ Fortuner 2.4V ขับ 2 นะตัวนี้สีบรอนซ์เงินคันนี้เลขไมล์160,000นะครับจากเดิมราคาขายอยู่ 959 ก็เหลือ 899 อีกแล้วเช่นเดิมนะครับ899,000 บาทนะครับตัวนี้ก็ได้รถ7ที่นั่งไปขับแล้วสภาพคันนี้มาดูกันเลยนะครับสวยไม่แพ้คันอื่นเลยนะครับไฟหน้าเดิมๆกลมๆนะฮะ กระจังหน้าอันนี้ไม่มีแตกหักนะครับสังเกตให้เลยนะครับสภาพช่องลมอะไรต่างๆก็สมบูรณ์หมดนะฮะพร้อมใช้งาน ตัวสีนะครับก็สีบรอนซ์เงินสีเดิมสีเต็มโรงงานนะครับสีนี้ดูแลง่ายนะฮะใครที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลรถไม่ค่อยมีเวลาเช็ดเวลาล้างบ่อยก็เอาสีเงินไปใช้นะครับหน้าฝนก็ดูไม่เก่า ล้อแม็กแท้โรงงานนะครับสี่ล้อไม่มีขีดข่วนรอยปีนแน่นอนนะครับสภาพก็พร้อมใช้งานทั้งหมดนะครับอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยตรงนี้ อาจจะเป็นเหมือนคราบกาวนะ แค่นี้เองนะครับเช็ดออกได้นะครับที่เหลือก็สมบูรณ์นะครับตัวนี้เป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อแล้วนะครับแม็กขอบ18นิ้ว two-tone ปัดเงานะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเก็บไฟฟ้าสมบูรณ์ครับไม่มีแตกหักนะไฟเลี้ยวสภาพเดิมๆทั้งหมด คันนี้ยังไม่ติดฟิล์มมาให้นะครับสภาพยังใสๆอยู่เลยนะครับยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับหรือว่าใครออกรถคันนี้นะครับกับผมก็บอกเลยนะผมแถมฟิล์มให้ฟรีเลยเลือกเปอร์เซ็นต์มาได้นะครับ40 60 80จัดแจงให้นะครับ ตัว เบ้ามือจับก็เป็นซ้าย keyless นะครับสภาพก็สมบูรณ์ปุ่มใช้งานได้ปกติหมดนะฮะ ภายในนะครับคันนี้โอ้โหก็ยังโอเคเลยตึงๆนะครับพนักแขนก็ เดินตะเข็บคมๆนะเป็นหุ้มหนังนะครับกระจกออโต้ทุกบานนะครับปรับไฟฟ้าครับเก็บไฟฟ้านะฮะ push start มาครบนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 150,950 โลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมเลยพวงมาลัย multifunction นะครับมาครบถ้วนคันนี้ตำหนิมีตรงนี้เล็กน้อยนะครับตรงพวงมาลัยนะฮะอาจจะเป็นเหมือนคราบกาวหรือว่าเหมือนจะเป็นรอยถลอกเล็กน้อยนะอันนี้นะครับน่าจะพอเก็บงานได้นะอันนี้นะครับไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับอันนี้คือเราก็แจ้งกันตามเนื้อผ้านะให้ดูตรงๆเลยไม่มีปกปิดนะครับขายกันอย่างจริงใจนะลูกชายนะเอ้ยนะลูกค้านะแหมเรียกลูกชายซะแล้วนะครับนี่นะครับในส่วนของตัวคอนโซลกลางนะครับหน้าจอกล้องหลังมาครบหมดนะแอร์ออโต้นะครับหน้าจอนี้มี navigator ด้วยนะลืมบอกนะมีทุกคันแหละในโฉมนี้นะครับ สมบูรณ์เลยนี่แผงประตูนะครับได้เลยเป็นตัวหุ้มหนัง เนี่ยหัวเขาเนี่ยเป็นหุ้มหนังด้วยนะครับ หัวเกียร์ออโต้หุ้มหนังนะแล้วก็ตัวแผงคอนโซลของเขาก็เป็นลายไม้เท่ดีนะโฉมนี้ผมก็ชอบนะครับภายในคันนี้ก็ดูเท่ๆแบบคลาสสิกดีเบาะโทนสีน้ำตาลนะครับตะเข็บเดิมๆนะเบาะฟูๆตึงๆเช่นเดิมเลย นะฮะคันนี้ตำหนิมีตรงเบาะเล็กน้อยตรงนี้นะครับรอยยับรอยย่นเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ899นะครับคันนี้สภาพภายในอยู่ที่ประมาณ 90% นะโอเคเลยนะได้ไม่น่าเกลียดนะครับ หลังคาก็สวยๆนะมุมกว้างของแผงคอนโซลต่างๆก็ประมาณนี้นะครับแสงจ้าซะเหลือเกิน มาต่อข้างหลังกันเลยดีกว่า นี่ครับ สภาพแบบนี้เลยนะเบาะตึงๆฟูๆเบาะเต็มๆครับเน้นเบาะเดิมๆโรงงานนะครับนี่ตัว ปลั๊กอินนะครับมีให้หมดแล้วนะครับปลั๊ก100 วัตต์ตัวนี้ เครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะภายในบ้านที่กินไฟไม่เกิน100 วัตต์มาเสียบคันนี้ใช้งานได้เลยนะครับ เป็นไง Fortuner ก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่เรียกว่าเป็นรถครอบครัวของจริงเลยนะครับเป็นรถที่ใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆสภาพคันนี้ก็สมบูรณ์เลยนะครับไฟท้ายเดิมๆไม่แตกหักไฟทุกดวงติดหมดนะครับเดี๋ยวมาดูฝาท้ายกันต่อ เปิดขึ้นมาเลย นะครับ อันนี้ก็ขึ้นลงค่อนข้าง smooth เลยนะฮะสภาพได้แบบนี้ นะครับ คันนี้มีถาดท้ายมาให้ดีเลยนะฮะมาให้ครบหมดแล้วครับถาดท้ายคันนี้แล้วก็ตัวพรมเดิมโรงงานก็สภาพสมบูรณ์เช่นเดิมครับกับคันนี้นะ คันนี้สภาพตัวโลโอเคเหมือนกันนะครับไม่น่าเกลียดเลยราคา899เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นย้อนไปเมื่อต้นปีหรือว่าเอาต้นปีแล้วกันไม่ย้อนไม่ไกลมากเนี่ยถ้าราคาไม่ข้าม 900,000 เนี่ยเต็มที่ลูกค้าได้ไม่เกินปี17นะ นะครับเต็มที่ปี16ก็859 869แล้วนะครับแล้วก็ปี17ก็ขายอยู่ประมาณแบบ9ต้นๆนะครับตอนนี้เนี่ยได้โฉมปี18ตัว Minor Change ในราคาไม่ถึง 900,000 แล้วนะครับใครที่กำลังจับจ้อง Fortuner มาตั้งแต่ต้นปีนะมีแผนว่าเฮ้ยจอกรถปลายปีนะครับอยากได้ Fortuner สักคันนึงเนี่ยฮะซื้อตอนนี้คุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับสภาพได้มาขนาดนี้เลย นะครับผม นี่ดูสภาพของเขานะฮะ ผมเน้นที่สภาพเลยนะครับรถทุกคันเนี่ย Toyota Fortuner เนี่ยออปชั่นมันก็คล้ายๆกันหมดนะครับถ้าเกิดเป็นโฉมเดียวกันนะเนี่ยดูเลยนะฮะสภาพต่างๆสวยเดิมหมดเลยนะครับรับประกันสวยเดิมไมล์แท้ 100% หากพบเจอภายหลังนะครับว่าเคยมีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำตัดต่อกอไม้นะครับไม่ต้องรอช้าไม่ต้องลังเลนะครับเราซื้อคืนเต็มราคาขายทุกคันเต็มจำนวนเลยนะฮะไม่ต้องไปออกโหนกระแสนะครับขับมาคืนเลยมีระบุสัญญาให้ชัดเจนเลยนะครับอ้าวผ่านไปแล้วนะครับกับคันนี้นะ 2.4V ขับ 2 ปี 18 นะครับไมล์ 150,000 ราคา 899 นะครับ เดินทางมาถึงคันสุดท้ายแล้วนะครับผมคันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวไฮไลท์ของเราเลยนะครับกับ Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 ตัวนี้โฉมปี 18 ตัว Minor Change เช่นเดิมเลย จุดขายคันนี้คือเลขไมล์ของเขานะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 29,000 กิโลเท่านั้น 29,000 กิโลนะครับ ได้ยินแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งคิดด้วยว่าเฮ้ย รถกอไมล์มาหรือเปล่าวะรถปี 18ทำไมไมล์มันแค่ 29,000 เองเป็นไม่ได้หรอ เป็นไปแล้วนะครับ คันนี้เป็นไปแล้วให้ดูนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อนะ คันนี้สามารถเอาเลขเครื่องเลขถังนะครับ ไปตรวจสอบประวัตินะครับ ย้อนหลังกับทางศูนย์โตโยต้าได้นะ เพราะว่า ก่อนที่ลูกค้าจะตกใจเนี่ยเราตกใจกันก่อนแล้วนะครับ ตอนที่เจอคันนี้เราก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดยิ่งรถไมล์น้อยเนี่ยเราเช็คละเอียดแบบยิบยิบเลยเช็คประวัติก่อนเฮ้ยไมล์แท้จริงหรือเปล่านะครับรถคันนี้เคยผิดกฎหมายหรือเปล่าอะไรต่างๆนะครับ เราตรวจสอบหมดแล้วนะครับคันนี้เป็นรถขาวๆ clean ๆเลยนะครับเจ้าของเก่าใช้น้อยจริงนะครับรถนี้เช็คผ่านศูนย์โตโยต้านะครับไมล์29,000จริงๆนะครับไม่เชื่อก็เช็คไปเช็คเองรอบหนึ่งก็ได้นะครับ add ไลน์มานะครับไปเอาประวัติไปเช็คได้เลย นะครับผมรับประกันความสวยเดิมไมล์แท้นะครับ ตัวนี้นะครับราคาของเขาจะแพงกว่าคันอื่นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเลขไมล์น้อยจริงๆนะคันนี้ คันนี้เนี่ยราคาขายอยู่ 949,000นะครับกับ 2.4V ขับ 2 ปี 18 ตัว Minor Change นะครับตัวนี้ที่สำคัญนะมาพร้อมกับสีเทาดำหายากด้วยนะครับมือ 2 สีนี้ก็หาไม่ค่อยมีเหมือนกันนะครับ เป็นสีที่หายากรองจากสีขาวมุกเลยนะครับ ปกติขาวมุกเนี่ยหายากแล้วนะ สีเทาก็เป็นหนึ่งสีที่ค่อนข้างจะหายากในตลาดมือ 2 เหมือนกันนะครับ ยิ่งไมล์20,000อย่างนี้ รับรองว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับคันนี้ใครจะได้เป็นเจ้าของคันนี้นะครับโอ้โหผมคิดแล้วตื่นเต้นแทนเลยนะ เหมือนซื้อป้ายแดงเลยนะครับ ราคาไม่ถึงล้านนะฮะได้7ที่นั่งไมล์หลักหมื่นเท่านั้นมาดูสภาพกันคันนี้เป็นยังไง นะครับ นี่เลย เดิมๆหมดเลย clean clean นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานออปชั่นเดิมโรงงานหมดนะ กระจังหน้าใสๆ clean clean นะครับ ช่องลมไม่มีแตกหักแน่นอนทั้งตัวบนตัวล่างสภาพสมบูรณ์นะฮะของแท้หมดทุกชิ้นนะครับ ไล่ขึ้นมานะฮะนี่ไฟตัดหมอกคิ้วโครเมียมเดิมหมดเลยนะครับเหลี่ยมมุมของเขาด้านข้างครบถ้วนนะครับล้อแม็กแท้โรงงานนะครับขอบ 18 เช่นเดียวกันนะครับ เป็นแม็ก two-tone นะดิสเบรก4ล้อแล้วตัวนี้นะครับ เป็นตัว minor change เรียบร้อยนะฮะขึ้นมาหน่อยคันนี้ติดฟิล์มให้เสร็จแล้วนะครับ 60 80 นะด้านข้าง 80 รอบคัน 60 นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วกันสาดติดตั้งให้เสร็จสรรพเรียบร้อยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเก็บไฟฟ้าครบถ้วนไฟเลี้ยวไม่มีแตกหักนะครับ ฝั่งนี้ก็ดูสมบูรณ์นะครับ เบ้ามือจับก็ดูclean clean ใสๆเลยไม่มีริ้วรอย บันไดข้างของแท้โรงงานนะครับ สภาพสมบูรณ์ไม่แตกหักนะครับ ไม่คดไม่งอ ข้างในมาเปิดกัน นะครับนี่โอ้โหคันนี้ ภายในผมให้เลย 98%กับคันนี้นะครับ ดูเลยแผงต่างๆเนี่ยเดิมหมดเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาครบพรมกระดุมรอบคันเซ็ตนี้ 6,000 กว่านะเกือบ 7,000 นะครับเจ้าของเก่าก็ให้มาเลยนะฮะเนี่ยครับเบาะอาจจะมียับรถยนต์เล็กบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าแทบไม่เห็นแทบไม่เจอดูสภาพด้วยนะครับ นี่แบบนี้เลยอย่างหล่ออย่างเท่นะ เนี่ยดูแผงคอนโซลของเขาแต่ละอันดีลายมงลายไม้เนี่ยเห็นไหม นะครับตะเข็บต่างๆ รอยต่อต่างๆ เนื้องานต่างๆ ของเขาเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ แอร์ออโต้หน้าจอกล้องหลังนะครับ ใช้งานได้ปกติ Navigator มีให้พร้อมนะครับ SD card มีครบมีให้ครบทุกคันตรงสเปคตรงรุ่นทุกคันนะครับ ของแท้โรงงานทุกชิ้น multifunction พวงมาลัยมาครบครับ เป็นหุ้มหนังนะ อันนี้สภาพสมบูรณ์เลยนะครับ ไม่มีรอยแตกหักอะไรนะ ขีดข่วนร่องรอยก็ไม่มีเลย นะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยเลยนะครับ ไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะ29,000ไม่ได้เอากุญแจมาทีมงานไม่ได้ใส่กุญแจเอาไว้นะไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ดูตรงใบสคบก็ได้ นี่ครับ นี่คือเลขไมล์ของเขานะครับ 29,096 กิโลนะครับ ไมล์ปัจจุบันเลยนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับเนี่ยถ้าใครไม่เชื่อนะ เอาเลขเครื่องเลขถังเนี่ยเอาเลขถังเนี่ยไปตรวจสอบประวัติผ่านศูนย์ได้เลยนะครับ ราคา 949 เท่านั้นนะครับ เพราะว่าคันนี้ก่อนนำเข้ามาทีมงานเราเช็คแล้วเช็คอีกนะครับ นะฮะจนกระทั่งได้ความจริงกระจ่างก็เนี่ยเลยครับ รับเข้ามารอให้เจ้าของใหม่มารับไปนะฮะ นะครับ รับรองครับ คันนี้ผมไม่เรียกว่าเกรด A นะ ผมเรียกว่าเกรดพรีเมียมเลยนะครับ สภาพนี่น้องแท้ๆป้ายแดงเลยอะสภาพนี้นะครับ ได้7ที่นั่งไมล์หลักหมื่นไปขับแล้วพี่ชายราคาไม่ถึงล้านนะเนี่ยล้านหนึ่งมีทอนบอกเลยคันนี้นะครับสภาพได้เลยนะฮะได้เลยนะครับสีเทาดำสวยงามด้วยนะฮะฝาท้ายสักหน่อยนึงนะฮะ เปิดขึ้นมา นี่ครับ โอ้โห smooth นิ่มนวลนะครับตัวนี้ minor change เรียบร้อยนะครับปี 2018 นะครับนี่ไอตัวพรมตัวนี้เนี่ยให้มาเนี่ยโอ้โหรอบคันเลยนะยกไงอ่ะนี่มันไปยกอย่างนี้นี่ง้างมาดูเลยนี่ตัวพรมด้านล่างนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นอะไรนะเขาปูมาให้2ชั้นนะครับด้านบนนี่ให้มาอย่างนี้ก็ให้ไปเลยตัวนี้นะครับอุปกรณ์ต่างๆโอ้หลายๆคันไม่ได้เปิดให้ดูเนาะอุปกรณ์นี้ก็มีมาอย่างครับอยู่จะเป็นช่องซ้ายมือเหมือนกันทุกคันนะครับมีให้ครบหมดแม่แรงตัวชุดไขขึ้นมือแรงต่างนะครับถุงเครื่องมือก็ของเดิมโรงงานหมดนะครับถ้าเกิดเราอันนี้เราเปิดมาแล้วเราก็ปิดได้ กึบไปอย่างนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมแหละกึบนี่เห็นไหม เนียนๆกริบๆนะครับนี่อีกทีนึง นี่เห็นไหมกริบๆเนียนๆเลยนะฮะ หลังคานะครับสวยงามอันนี้ไม่มีคราบยันไม่มีฉีกขาดนะครับสมบูรณ์แน่นอนฝาท้ายเดิมๆนะครับไม่ถอดแกะงัดแงะนะฮะเหลี่ยมมุมเหลี่ยมคิ้วของเขาเดิมหมดนะครับคันนี้ ไม่มีลักยิ้มนะครับทุกคันก็ไม่มีนะขนแมวมีบ้างมีทุกคันนะครับแต่ว่าเราสปาเก็บงานให้ใหม่ก็ใสเหมือนใหม่แน่นอนนะครับคันนี้นะครับรีบเลยนะใครเห็นคันนี้แล้วถูกใจก็อย่ารอช้านะครับในราคาเพียงแค่ 949,000 ไม้ 29,000 ครับเอาไปใช้เลยนะครับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับนี่ทั้งหมดนี้ครับ Toyota Fortuner ที่เรามีตอนนี้คัดเกรด A มาแล้ว 5 คันมันจะเป็นตัวหน้าใหม่นะฮะหน้าเก่าอย่างหน้าแชมป์นะครับชอบหน้าไหนก็จัดหน้านั้นนะครับผมวันนี้ก็มาฝากกันแล้วสนใจก็อย่ารอช้านะครับกดเบอร์โทรมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ครับ083 824 6569 นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับหรือว่าใครที่อยู่กรุงเทพนะครับหรือว่าสะดวกเข้ามาชมรถจริงนะครับร้านเราอยู่ที่สนุคานะครับอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะครับนี่อยู่ถนนร่มเกล้าเลยตรงข้ามกับทางเข้าบิ๊กซีร่มเกล้าเลยนะครับเราเปิดบริการทุกวันนะครับโทรมานัดวันเวลาก่อนเข้าชมกันได้นะครับมาทดลองขับพาช่างมาดูพาคนมาสแกนช่วยกันดูก็ได้นะครับเพื่อความโปร่งใสและความสบายใจของลูกค้าด้วยนะครับฝากเอาไว้นะครับสนใจอย่ารอช้าโทรมาจับจองกันได้นะครับมีแบงค์วิ่งเซ็นทุกจังหวัดทั่วประเทศนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยวันนี้ผมเซลกรและช่องรถ7ที่นั่งมือ2คาร์เกต A บวกๆต้องขอลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ